เตรียมตัวเดินทางได้รุบนี่ เราพร้อมที่จะไปแล้วนะเพื่อน อึ๊บ อืม โอเค ไม่ต้องมีกับเบิบนี่ครับผม ยึบ ฮึบอ่า ลงมา สามสองหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม มาวันนี้พาพ่ออยู่นี่ไปปล่อยปลาอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ ไปเตรียมตัวออกเดินทางได้นะครับผม อ่า ไปฟื้นฟูร่างกายนะครับผมไปปล่อยปลาเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะไปรับนะครับ เริ่ม
กินอะไรน้ำตาไหลมานั่งมามา
เป็นไรนะ เป็นไรนะ
อะไรน้ำตาไหลมานั่ง
เหรอ ถู ทำอะไรจะถูเสาอยากถูเสาช้าง ช้างอยากถูเสาเห็นไหม แล้วถูต้นไม้นี่ต้นไม้ถูไหมนั่นอยู่นู่นนะ ฮะ วะ เออบอกหรือยังว่าไปทุ่ง บอกหรือยังว่าไปทุ่ง
จะให้ตัวล้างน้ำไม่พอ
<laughs>
ล้างที่ยังไงมึง
ไป
โอ้ยน้อยแล้ว
เอ้ย คันคันคัน ไปครับผมทุกคน ไปเที่ยวป่ากันนะครับวันนี้ บางทีตอนเที่ยงอาจจะแวะไปนะตอนเที่ยงอ่ะ บางทีตอนเที่ยงอาจจะแวะไป เตรียมตัวเดินทางได้ รุบนี่ เราพร้อมที่จะไปแล้วนะเพื่อน อึ๊บ อืม โอเค โอเคครับผม อ่ะยกสิครับผม ลืมเอาค้อนตีตะปูมาด้วยนะนี่
วันนี้ผู้พี่มีอยู่โอ้ยอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวขอตีก็ได้เอาขอเดี๋ยวขอตีอ่ะโอเคครับผม อ่าโอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผม
วัดน้อยเลย
รอเลยเออมาเองไอ้ไอ้ยิงยันแซงกี่ ยิงยันแซงเนี่ย
รอรอรอ
ไปพวกเรามาถึงแล้วนะครับผม ก็เราเราจะจอดรถไว้นี่เลยนะครับผม
โอ้ยมันอาสุ
ไป ทะเลาะอะไรกันข้างบนเลยนะ เดี๋ยว จะรีบไปไหนนะ มัดล็อกแค่คอมาอย่างเดียวเองนะนี่ ล็อกคออย่างเดียวมานะนี่
เออเดี๋ยวเราคนเดียวมัน
มา
มาโอ้
มัดเบาๆนะครับมัดเบาๆรีบก็รีบโพดไหม
อาดู
ทำไมรีบแท้ ฮะ ทำไมรีบแท้
นี่เราไปกินเฮ้ยพี่
แกเชือกล็อกล็อกคอยังไม่เสร็จป่ะ
พี่พี่
กี่กี่อยู่นั่น
ว่าเออว่า
<laughs> อ่าฮะ ไม่ต้องมีก็ เพิ่มนี่ครับผม ยึบ ฮึบอ่า ลงมา สามสองหนึ่งฮึบ เออ <laughs> รีบ รีบรีบรีบไปพ่อยู รีบก็รีบจริงๆเขานี่ <laughs> อะไร เออ ลงรถนี่เร็วมากนะทุกคนลงรถนี่เร็วสุดๆไปเลยนะครับผม
โอ้โห
อ่ะ <laughs>
อ๋อครับไปไป
รีบไปไหนเขา
กินนู่นเลย
ไป มาถึงนี่ปล่อยได้อะไรนะ
นี่เรามาเลี้ยงทุกวันนี่ทุกวันเอาหญ้าเอาไว้มากินทุกวันนั่นนี่
อะไรนะ
เอาเรื่องมันรู้สึกว่าเอาหญ้ามากินที่ทุกวันนะ
เอาก็ค้นมาสิ
ตกมันเลย
พี่ก็ค้นมาสิ
ไอ้ว่างของมาเช้าเย็น
เช้าเย็นนั่นแหละก็ เขียวขนตางอนก็มีก็พาบ้านไปตัดอ้อยเสร็จปุ๊บก็เอามาเทไว้ หรือว่าเอาไว้บนสิบล้อก็ได้ แล้วคอยแบกไปให้กิน ใช่ไหมล่ะ ไป ก็พออยู่อย่า แต่
นี่รถน้อยมายังไง
พี่พี่ง้อเขาจะปล่อยกินบริเวณข้างในนี้นะครับผมไปถึงกอไผ่กี่กอแล้วเนี่ย
ไงข้างในนะ
เออ
ออกคอเดียว
กอนี้นะกอเหลืองๆนี่นะ
ริมริมริมนั่นเลยริม
อ่ะ
ริมพุทธเลย
สองกอวะ
เออ
กี่กอ
ลงก็
แล้วก็อยู่ข้างในยังไม่มีใครถึงใช่ไหมนี่เรามาครองใช่ไหม
เขาไม่มันหรอกเฮ้ย
ทำไมเขาไม่มาที่นี่กินกอไผ่ไม่เป็นบ่
บอมเขาเขากินเขาเป็นเขา
พวกเขากินกอไผ่ไม่เป็นอีก
ไปทางเขาดิ
<laughs> นี่เราก็ใช้เชือกเอานะครับผม ถ้า แต่เขาก็มี อะไรนะจุดด้อยของเขาเหมือนกันเนาะถ้ามัดโซ่ยาวปุ๊บ เล่นโซ่ใช่ไหม แล้วก็โอกาสขาดสูงมากถ้าเป็นโซ่ยาวนะทุกคน
โอ้แล้วก็ ถึงว่าถึงถึงทางอะไรก็ไม่อยู่หรอก
ใช่โซ่แบบจะใหญ่ขนาดไหนก็ถ้ามามัดแบบนี้ยาวๆนะครับยาวๆก็มีสิทธิ์ขาดสูงมาก แต่ทีนี้เขาไปด้อยจุดด้อยของเขาก็คือเล่นเชือกไม่เป็น <laughs> นี่เห็นเชือกอย่างนี้
ความฉลาดของเขาเล่นเชือกไม่เป็นฉลาด
เชือกก็ไม่ไม่ใหญ่มากนะเชือกไม่ใหญ่มากนะครับผม
ไม่ใช่หรอก
แต่เขาเล่นเชือกไม่เป็นเนี่ยถ้าเป็นบางเชือกนี่มัดเชือกไม่อยู่นะทุกคนเนี่ย
มันกัดเลย
ใช่กัดแต่เขาไม่กัดนะครับพออยู่พออยู่เราไม่กัดแล้วก็ถ้าเป็นคือบางเชือกต้องมัดโซ่ยาวเท่านั้นโอ้ยแบกแค่โซ่ก็พอดีเลยเนาะคุณ ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว <laughs> อ่ะยืนนิ่งเดี๋ยวจะไปนั่งอย่างนั้นล่ะ
อยู่เตี้ยรถอยู่อยู่เตี้ย
เออนั่งสบายเถอะเนาะ
อยู่บนรถ
ควานเรา ก็เดี๋ยวผมจะบอกอธิบายตรงนี้เนี่ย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  อันนี้คือ กุดเนาะกดปุกเผาใช่ไหม เรียกกดกดใช่ไหม
ยิงปลาดูดิ
เอออันนี้เขาเรียกกดพุงเผานะครับผมอันนี้ อันนี้กุดพุงเผาเขาเรียกพุงเผาพุงเผานะครับผม
ดูแล้วเรียน
แล้วตอนนี้ก็จะเป็นทางทางไปต่อทางนู้นนะครับผมเมื่อก่อนมันจะเป็นทางแล้วก็ตรงนี้ถ้าเขาไม่ถมเข้าไปนี่มันก็เป็นเป็นกุดอีกตรงนี้นะครับผมเวิร์งเนี่ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ดูแล้วบ่
เป็นมีมีมีน้ำเหมือนกันนะครับมีน้ำตรงนี้ที่ผมเอ่อ เอ่อสมัยเมื่อก่อนอยู่กับพี่ง้อล่าประโดทางนี้นะครับผมตรงนี้ นี่
ปลา
เออทางนี้นะครับผมแล้วก็ทางนู้นคือตลาดนะสองที่คือตลาดมันจะเป็นทางเข้าไปแล้วก็เหมือนเป็นเกาะนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะอธิบายให้อีกนะครับผมบางทีต้องต้องดูมุมสูงต้องดูมุมสูงถึงจะรู้เรื่องนะครับผม อ่าส่วนทางนี้คือลำน้ำชีครับผมนี่ เรื่องเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเรื่องนี้คือบักบาสนะครับผม <laughs> นี่อันนี้คือลำน้ำชีนะครับผม ลำน้ำชีต่อเข้ามานะ เนี่ยแล้วก็ไปไปไปจรดกันกับแม่น้ำเอ่อแม่น้ำมูลนะครับผมทางนู้นนะครับผมทางศาลปู่ตานะครับผม นี่นะครับผมช่วงหน้าแรงมาเล่นตรงนี้บรรยากาศดีมากเฮ้ยน้ำลดแรงแล้วเด้อพี่ น้ำลดแรงแล้วได้นี่
น้ำไม่ท่วมไม่ท่วม
ไม่ท่วมอายุใช่ไหมไม่ท่วมอาจารย์ใช่ไหม นี่
น้ำไม่ท่วมจอดพ่อจอดหรอก
ใช่
เดินไปเลยนี่ใต้ท้องเนี่ย
ใช่
โอ้สัตว์ผ่านเลยเสีย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นรถเมื่อกี้ไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงรถผ่านเลย
อืมอืมอืม
น่ะ
เอออย่าตัดบ่ไม่กล้า
สั่งเขาสั่งเขาเขาจุดประวันเขาเขารีบ
เออ <laughs>
เราไม่ทำเขาเขารีบ
ไปเราจะจอดรถไว้นี่เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปเตรียมตัวไปแสดงก่อนโอเคครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชมเดี๋ยวตอนเย็นมารับนะครับผมพ่อโยอ่าโอเคครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ